รีวิวแกะกระปุกโปรตีน All Plant กระปุกเล็กอันใหม่ นี่คือกระปุกโปรตีน All Plant กระปุกเล็กอันใหม่ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัม กระปุกเล็กนะ ที่สกัดจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถั่วเหลือง ข้าวสาลี ถั่วลันเตา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันและคอเลสเตอรอล ข้อมูลโภชนาการอยู่ข้างกระปุกอย่างครบถ้วน กระปุกใหม่จะต้องปิดซีลด้วยฟลอยด์มิดชิดเพื่อกันสิ่งแปลกปลอมข้างนอกเข้ามาเจือปน จากนั้นค่อยๆเปิดแผ่นฟลอยด์ออกด้านหนึ่ง เปิดแค่สองในสามก็พอ พับเป็นแนวเอาไว้ปาดกับช้อนตักโปรตีน สังเกตดูสีผงโปรตีนนะ จะต้องมีสีครีมอ่อนๆสม่ำเสมอกัน ผงละเอียดไม่เป็นก้อน ไม่มีกลิ่นเหม็นหืน นี่คือช้อนตักโปรตีน จะเก็บไว้ข้างนอก หรือถ้ากลัวหายก็ใส่ไว้ในกระปุกเลยก็ได้ ตักโปรตีนเข้ามาหนึ่งช้อน ปาดเข้ากับแนวฟลอยด์หนึ่งช้อนนี้ สิบ กรัม ให้โปรตีนคุณภาพ แปด กรัม กรดอะมิโนจำเป็นครบ เก้า ชนิดที่ร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้ ต้องทานเข้าไปเท่านั้น เป็นตัวช่วยหนึ่งทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนตามที่ควรจะเป็น ง่ายมาก แค่เช็ค แล้วดื่มนะ ดื่มได้ทุกวันเลย เพื่อนๆล่ะ ทานโปรตีนถึงเกณฑ์ตามที่ควรจะเป็นกันไหม ถ้าไม่ถึงลองดูน้อง All Plant ได้นะ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยล่ะ